สวัสดีค่ะ มาพบกับรวมรถมือ2 JK นะคะ รถสวยเรียบๆ ดูดี ขับขี่สบายนะคะ ต้องรุ่นนี้ค่ะทุกท่าน Toyota Camry นะคะ รถปี 08 ค่ะ Camry ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี ตัว G นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เลขไมล์ 170,000 โลนะคะ ภายในสวยค่ะทุกท่าน ออปชั่นครบนะคะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบาย รถเดิมๆ ไม่มีชนนะคะ สีสวยภายในไม่ช้ำค่ะ ช่วงล่างดี อุปกรณ์ทุกอย่างสามารถใช้งานกันได้แบบสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ รถสวยมากค่ะ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ ล้ออะไหล่มีให้นะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ ราคารถยนต์คันนี้นะคะ 228,000 บาท เอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ รถสวยมากค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงเพื่อโทรสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ กดคำว่าเพิ่มเติมบริเวณชื่อคลิปนะคะ เพื่ออ่านรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อค่ะ ไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดมินก็เพียงแนะนำเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ